สวัสดีค่ะ ร้านต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ วันนี้ขอนำเสนอรถไถนะคะคูโบต้า L4018 DT นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น DT เป็นคานโค้งนะคะ คานบน รายละเอียดของรถนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 63 นะคะ คันนี้นะคะให้ไปพร้อมนะคะใบมีดด้านหน้านะคะ ไปพร้อมผานพรวนผาน 6 ตาช้างนะคะ DH 226 E Pro นะคะ ติดมากับรถเลย อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะนำเสนออยู่ที่ 338,000 บาทนะคะ ใครที่มองหานะคะ รถไถคูโบต้านะคะ 40 แรงนะคะ แวะมาดูได้นะคะที่ร้านนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0880695336 นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,068 ชั่วโมงการทำงานนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ แห้งๆเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่ก็มาดูค่ะ หรือจะออกผ่านธกส.นะคะ ไฟแนนซ์เราก็มีให้ธกส.เราทำใบเสนอราคาให้นะคะ ลองมาคุยดูใครที่เป็นลูกค้าธกส.อยู่แล้วนะคะ อยากหารถไปไว้ใช้งาน ยางหลัง ยางหน้ายางหลังนะคะ ดูท้าย ซุ้มบังโคลนไม่ผุนะคะ รถปี 63 2,000 กว่าชั่วโมงการทำงาน หรือใครอยากจะได้เครื่องตัดหญ้านะคะ ตัวตัดหญ้า หรือจะเป็นโรตารี่นะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลย คุยกันได้ปรึกษากันได้นะคะ ราคานี้ก็จะเป็นราคาใบมีดกับผานนะคะ ที่นำเสนอไป ร้านอยู่อำเภอสูงเนินนะคะ โคราชนะคะ สนใจโทรมา 0880695336 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์ทักมาได้นะคะ จะมาดูรถก็นัดหมายล่วงหน้านะคะ ที่ร้านเป็นรถเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งาน ดูแป๊บนะคะ แป๊บ ที่ร้านเรามีจำหน่ายรถไถนะคะ หลายรุ่นนะคะ หลายขนาดนะคะ ถ้า สนใจ รุ่นอื่นก็สอบถามได้ค่ะ จะเป็น 32 แรง 36 แรง 40 นะคะ 40 50 แรง รถตักอย่างเงี้ยค่ะ มีให้ มีโรตารี่ของใหม่นะคะ ของมือสองผานนะคะ สอบถามได้ สนใจก็มาดูมาชมได้ค่ะ เพราะว่าเราก็รถเดิมๆนะคะ ฝาก FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ กดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ หรือโทรมาสอบถามนะคะ ก็ยินดี ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ก็จะเป็น 40 แรง แห้งๆเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ก็จะมีพวกผานนะคะ ผาน โรตารี่ ของใหม่เราก็มี คูโบต้า 40 LC 018 DT นะคะ คานบนคันนี้นะคะ ไปพร้อมกับผานพวนเป็นผาน 6 นะคะนำเสนออยู่ที่ 338,000 นะคะ รถจดทะเบียนปี 63 นะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะคะ สนใจมาดูได้นะคะฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 0880695336 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ